เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ID กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน UC ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
เอาชิบหายกูลงทางนี้กูตึงแงวแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมีคน
บายเลย
ตายใครนั่นเอาไม่โดน
หน้าคอนเทนเนอร์นี้
Watch out!
หน้าคอนเทนเนอร์นี้เลย
แค่นี้
Watch out!
ที่มันลงเนินต่ำไหลขึ้นไม่ได้ผมไม่อยากฉีกซ้ายเลยอ่ะ
ปัง โอ้โหแล้วกว่าจะก้าวขา อุ้ย
คนละตี้นะพี่
เฮ้ยเจอแล้ว
ได้พี่แต่ผมขึ้นที่สูง
จะตายแล้วน็อตขาดเม็ดเดียวหลังนี่หลังบ้านอิฐหลัง บ้านอิฐ
Watch out!
ตรงนี้เลย ตรงแท้งน้ำ
Watch out!
กำลังฉีก
เดี๋ยวยิงกดมาให้ ตรงที่พี่ยิงเลยอุ้ยเหี้ย แม่ง
สวนเนาะสวนเนาะ
เวท แล้วออโดไม่ยอมปล่อยพี่ตายอยู่แล้วก็รู้อยู่
ก็ลุยเลย
โดเอ้ยเอ้ยอะโอ้ดีนะหลงเนินต่ำมาสวย
เอ้ย
เฮ้ย
ตาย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 
เวอร์
เฮียดีนะตัดสินใจคานมา
เวอร์นะ
วันนี้ย้ายตายไปไหน แคนฝันปลอมฮะแคนฟันปลอม
พี่สายก็เจอพี่คิมไปเขาก็ลืมแก๊งเราแล้ว พี่สายอ่ะเขาเจอพี่
ดีนะ
ใช่
คิมเข้าไปเขาก็ลืมพวกเราแล้ว
วันนี้ก็พี่เล่นอิดด้วยนะ
ใช่เหรอเขาเล่นกับพี่คิมอยู่เหรอพี่ชายอ่ะ
โอ้โถเขาเจอคนหล่อเข้าไปเนี่ยพี่สายเขาก็เรียบร้อยละ
เอ้ยทักมาหาอยู่เขาบอกว่ารวมตี้ไหมตอนแรกก็ว่าจะรวมอยู่แต่ออโดมานี่
ไอ้โยมพี
ตีเต็ม
เอาชิบหายเลยเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้อง
เฮ้ยแล้วเสียงพี่แบงค์
การ
เมื่อก่อนพี่ออโดเป็นร้องเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอพี่ออโดอ่ะ
มา อ่ะถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องรู้
ร้องไห้เลยบ้า
จัดไปออโด
โอ้โห
เอ้า
เอ้ย
จริงพี่เหรอพี่เป็นนักร้องไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนอ่ะ
อ้าวแม่เจอคนรู้จริงเข้าให้
ผมเคยเห็น เมื่อก่อนเพลงอะไรนะที่พี่ออโดร้องมาเพราะอ่ะพี่เอ็ม ที่พี่เขาเคยร้องให้พี่ฟังอ่ะแล้วพี่บอกเพราะจัดเลยอ่ะ
โอ้ยมีด้วยเหรอ ร้องไม่เลย
ตอนนั้นอ่ะ
อะไรวะ ตอนไหนวะ
เยี่ยมอยู่ปัญญา
เอ้ยแป๊บนึงพี่ตึงอยู่โอ้ว่าไงนะ
เพลงอะไรนะที่พี่ออโดเคยร้องให้พี่ฟังแล้วพี่บอกเพราะจัดเลยอ่ะแบบไปประกวด
พี่ร้องให้พี่ฟัง
เฮ้ย
ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยน็อตปูโอ้
ตอนนั้น
นึกออกแล
โหดูน็อตปูดิ
้ว
ดูน็อตปูดิ
ขอเพลงของพี่ไอเนี่ยอัศนีวสันต์น่ะเคยฟังเปล่า
เสีย โอ้โหเพลงอะไรนะพี่
อ่ะ
เธออยากให้ฉันอยู
จัดไปหนึ่งท่อน นั่น
่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ
แล้วร้องเป็นเสียงนักร้องคนอื่นด้วยดิ
โอ้โห
เคยได้ยิน
โอ้โห
ไม่เป็นไร
แอดคาราบาวก่อนเลยพื้นฐาน
โอ้โหสัตว์เอ้ยปรับไม่ทันมันต้องแอดก่อนไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
แกขยันชงด้วยแกนี้
อย่าตุกติกอย่าตุกติกไปเลยไปเลยไปเลยเรื่อยๆได้อยู่โดโดเรื่อยๆไหลไหลกำลังไหลกำลังไหล
ได้ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้พี่ไป
แล้วมันร้องเป็นเสียงพี่แอดคาราบาวนะ
จนกว่าที่จบเธอจะ
อืม
มานานมันจะมันเผาพี่น้อง
แบงค์วงแคส นี่แบงค์วงแคสอย่างเหมือน
เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม
ติ๊กฮีโร่ก็มา
ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะเจอเรื่องราว
พระพยอมมาให้พรในระหว่างที่เปิดคอนเสิร์ต
ที่ปว ดใจอะนะโยมนะก็เราก็ต้องทำใจกันแล้วเวลาเจอเรื่องอะไรแบบนี้นะโยม
อาจารย์แม่มาถวายพระขอให้พระพยอมมาถวายของให้พระพยอม
ก็ นี่นะคะ นี่นะคะเวลาเราปวดใจนะคะเอาโอ้โหพี่
เออ
ยังอีกยังไม่หยุดอีก
แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะมาทำอาหารด้วยอ่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเอาจริง
ปวดใจก็ปวดไปแต่ถ้าไม่ปวดก็ทิ้งไปอะไรส่งอะไรมาเนี่ยชิบหายโอ้โหอย่าตับใหญ่เลยนะ ตับใหญ่เลยนะ
เออเออดีอันนี้ดีฉัน
โอ้
ได้อยู่
ชอบฉัน
ของ
ได้อยู่
ชอบ
ตับใหญ่เลย
อันนี้ได้อยู่ออโดมโอ้เป็นไง
<laughs> โอ้
บอกแล้ว
ได้
เอวเอกเอวเอก
ส่งไว้ได้หมดเลย สุด
เอวเอกโอ้ยเหนื่อยวะ
ถ้าพูดคำว่าเหนื่อยมาเนี่ยหมายถึงว่าจะขึ้นเพลงเหนื่อยต่อคอยดู
จ้า
ใช่ <laughs> ไป
อ่ะ
อืม
นี่เลย
เหนื่อยใจเหลือเกิ
นี่เรื่องหินเหล็กไฟ
นยิ่งควายควายยิ่งไกลยิ่งห่าง ใช่ปะ
แค่นี้เหรอมึงก็ไปต่อดิอีกท่อนหนึ่งกูจะได้ปูต่อ
เอา ไปส่ง เอามึงไม่ส่งมาจึงเอาใครเนี่ยคนละท่อนก็บอกแล้ว ชิบหายเดี๋ยวมันมาก็ไม่หมดเดี๋ยวไม่ใช่เลย
เหี้ยเขาอยากชอบเลยว่ะ
ศิลปินยิ่งเยอะๆอยู่เลย
ร้องเพลงหรือมันบ่นพาม เกินไปฮะโอ้โหคุณก็หมิ่นเก
โอ้โหจบจ้าบจัดิ
น
จบจ้าบจบจ้าบมากจบจ้าบ
เขาก็แค่ร้องเพลง
ไอ้โอ้ยไอ้น็อต JK ป่ะ
อ้าวโห
Not JK
น็อต
โอ้โหเอ้ย
เนิร์ดเปล่า
JK
ไม่ใช่
มีแต่เนิร์ด
นี่เพลงนี้ก็ร้องได้น็อต JK โดจัดไป
กูเจเค กูที่ว่ามันแรงกูเอาไม่กิน
เห็นป่ะเขาได้ทุกอย่างจริงๆ
ไอ้เหี้ยโดนลิขสิทธิ์อ่ะ
แล้วฟังเพลงมาเยอะด้วยฟังเพลงมาเยอะซะด้วย
โดนลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้โห
แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวดีๆกันนะหนู
พี่โอนไปมุกเพลงเดียวเลยเหรอ
ดื่มนมดื่มนมอย่าเอาให้แมว แต่งตัวดีๆดีๆดีๆเป็นข้างคาว
คือเพลงอะไรวะพี่
Marked a location.
เซซันวัน บทดีหนึ่ง จัดไปออโดท่อนสอง
เหี้ยไม่แก่จริงไม่รู้
ผมเกิดไม่ทันวะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่แนวนี้ฟัง
ฮะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ถ้าฟังก็ฟังสอนเพชรไปเลยอะไรอย่างงี้ไปเลย
อุ้ยตายแล้วหลุดแล้วเนี่ย
เพลงอย่างแก่เลยโอ้โห
ไปด้วยไปด้วย โอ้โหร้องเพลงแก่เพลงอะไรวะนั่นโอ้โหพี่ชายอายุอย่างพี่ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ได้ยินนะปืนลั่น ร้องเป็นหรือเปล่า
บ้าแล้วพี่ชายก็ฟังพวกพุ่มพวงพวกอะไรนู่น
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบปาดย่าโม
โอ้โห
โอ้โห
มึงต้องบอกว่าไม่ใช่
นั่นแหละ
นั่นมันสุนารี
ไม่ผมไม่ได้ฟังเนื้อไม่ได้เลย
มึงไม่ช็อตให้กูเหรอ มึงจะให้กูร้องจนจบเพลงเลยเหรอ
ให้กูช็อต
แล้ว
2,000 years later.
airdrop ตกขวามือ
พี่เอ็มน่าจะเกิดในยุคสอนเพชรสอนสุพรรณ ร้องมาบ่งบอกถึงอายุ
มีเมียเด็ก
อืมแม่เด็ก
ต้องมันตัวเช็ค
<laughs>
ร่างกายเฮ้ยเฮ้ยมีคนเฮ้ยอย่า
อันนี้คือสอนเพชรนะ
เฮ้ยพี่ชนมันได้พี่ชนมันได้พี่ชนมันได้โอ้แม่งจะยิงพี่ไงพี่เลยตัดสินใจชนแม่งเลย
เฮ้ย ไอคนนี้ป่ะที่ยิงเราเกมที่แล้วอ่ะพี่เอ็ม
หุ้ย
หมด
ใช่ป่ะไอคนชื่อสิรินี่ป่ะที่ยิงเราเกมที่แล้วป่ะใช่ป่ะวะ
เออแน่เลย ใช่ปะ
ชื่อคล้ายๆกันเลย
ไม่ได้จำ
สิริพงษ์ป่ะอุ้ยน็อต AW ว่ะไปดิ
มา
ถ้าสิริพลก็ต้องจัดไป
เอาคูณแปดหน่อยพี่
เอ้
กันที
พี่เอ็มเก็บไม่ทัน
ยอยู่นี่น็อต อยู่นี่
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ
โอ้โหได้ปะ ถ้าฮักใจ
<laughs>
ซับเสืองสองนายอกลา
แล้วต้องร้องสั่น สั่นด้วยพี่
ไม่ช็อตให้กูไม่ว่าแถมร้องตามกูอีกแล้วมันจะไปจบยังไงเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ โอ้โถ มันเพลงโปรดผมอยู่แล้
ถามหน่อย
<laughs>
วอะไร
โอ้ยพี่ก็ติดตามมานานแล้วพี่แอดคาราบาวร้องเพลงนี้เพราะมาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ เมื่อกี้ใครวะเชื่อของใครวะแต่ขีบหายแล้วเพลงกันเละหมดแล้วสัตว์
เอา เหี้ย กูไม่ส่งแล้วสุรพลมึงยังพูดอยู่เลยเมื่อกี้ น้องอภิสราน้องจะมาห้าวกับพี่ไม่ได้นะถ้าเกิดน้องอยากมีเรื่องอ่ะเอาดีๆอยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกพูดมาตรงๆ เอ้ยขาดนัดเดียวขาดนัดเดียวตรงนี้เลยแง่งนี้แง่งนี้แง่งนี้เลยแง่ง
มันอยู่ไหนอะ
โอ้โหเหี้ยโล่งชัดเลยนะ
นี้เลย โอ้
วัดสุดเลยพี่
โอเค
นัดเดียวจริงหรือเปล่าวะเชื่อได้หรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยสองตัวมีสองตัวนะมีสองตัวนะที่เห็นนะตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย แล้วก็
กระโดดต่อยไปแล้วกัน
เตรียมเติมหน่อย
มาเติมเลือดแล้วไม่ต้องแล้วมาเติมเลือดแล้ว
ครับ
โอ้ยเฮีย
จิบหายเข้าหัว
ช่วยด้วยเบอร์ซี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
2,000 years later.
ออโดเองไม่คิดจะเหลืออะไรพี่เลยเหรอ โอ้โห mark ก็ไม่
อะไรพี่
mark
ใช่
พี่เล่นอะไรพี่เล่นอะไร
ช่วย mark ก็ไม่ช่วย
ถ้าคุณซ้
พี่เล่นอะไร
mark แต่เก็บชิบหายเลยว่ะ ผมเพิ่งมา
โอ้
โอ้มึงก็พยายามนะไอโด
ำโอ้อันนี้ตอบยากเลยครับ
โอ้ยแม่งเอ้ย
ยังไม่สำนึกอีก
เกือบ
ตัวแต่งตัวจนๆอย่างเองไม่มีโอกาสที่จะมานั่งรถดีๆแบบนี้หรอกไปเดินไปนู่น
หารถมัน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห What the fuck? เฮ้ย เกินไประยะนี้เฮ้ยโดน
โอ้
เกือบน็อก
โดนหรือเปล่า
ถามโดนหรือเปล่า ถามว่ามันมีรถใช้หรือเปล่าดีกว่าพี่ตัดรถมันหมดแล้ว มึงบอกไว้ให้กูยิงบ้างดิยิบหายแม่งแอบยิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวน็อกดาวน์ลงไปครับไกลๆ
โอ้โหพอดีเลย
น็อกไหมน็อกไหม
โดนตัวหลัง วงมาหาเราเต็มเต็มอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดักนี้เลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่เราดัก
เฮ้ยเชี่ยขวาสุดมีเฮ้ยขวาสุดมี
mark ซิ mark ซิ
ยึดเป็ด
จะได้ระวังถูก กูดักเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นทางเดียวที่จะไม่โดนลูกกระสุนปืนจากฝั่งนู้น แต่มันจะต้องโดนจากฝั่ง
เจ็ด อ่านเกมวะ
IGL นี่ไงมันมาจริง
อ่ะโดนสวน เฮ้ย แต่พี่อยู่นอกวงนะพี่เอ็ม
โอ้น้องวงอยู่ข้างหลังพี่29ก็ถึงแล้ว อ่าฮะ
อุ้ย
อ้าวโหโอ้โห
โดนเฉย
เอาแล้วเอาแล้ว
ล้มหลายรอบแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวแล้วจริง
อุ้ยโดนเฉย ตายวงพี่โดนได้ไงวะ
อะไรอะ แล้วนิวตันครับคุณผู้ชมฮะจะพาพวกเรากินไก่ไปได้หรือเปล่าครับนิวตันวันนี้ ต้องมาดูกันดีกว่าครับ
ยังไงเนี่ย
ส่งแรงเชียร์แรงใจส่งกำลังใจให้น้องนิวตันด้วยนะครับ เอ้ยยิงด้วยอยู่ไหนยิงด้วย
ยิงมั่วเลย ที่ไหนไม่รู้อ่ะอันนี้ยิงมั่วเห็นมันสโมกอ่ะ
ปาไฟมามันปาไฟมา
แฮนแน่เหลี่ยมซะด้วย
อะไรฮะสมองหลอกซะแล้ววะ
เกือบแล้ว
พี่เอ็มกี่คิววะ
ระดับพี่อ่ะ ไม่มีอยู่แล้วศูนย์คิวไม่มีอยู่แล้ว
ยังไง
ไม่มี
ไม่
ไม่ต่ำกว่า10
โอเคอ๋ออ๋อ
วิ
อ๋อ